เคล็ดลับในการดูแลสุขภาพนะครับด้วยกาแฟเพื่อสุขภาพเบโซ o กา f ฟ e e ่ i อิวันเป็นกาแฟที่ดูแลสุขภาพหรือใครที่มีปัญหาเรื่องของสายตาพร่มัวมองไม่ชัดแสบตาคันตาแพ้แสงเมื่อเราเล่นโทรสัมมนานะครับหรือว่าการปวดข้อเข่าต่างๆเบาหวานความดันก็ทานได้ใจไม่สั่นน้ำตาล0%ครับแล้วก็ไม่มีไขมันด้วยตรงนี้นะครับไม่มีไขมันแล้วก็คอเลสเตอรอล น้ำตาล0นเปอร์เซนนี่คือข้อดีเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเบสโซคอฟฟยิบข้าวอินวันเนี่ยเป็นสูตรเจด้วยนะครับแล้วก็มีฮาลานด้วยอ่าเรามาชิมดูนะครับรสชาติจะเป็นยังไงนะครับฉีกสองง่ายๆเลยนะครับทุกคนนะครับฉีกตรงนี้ครับนะครับก็เทเลยใส่น้ําร้อนนะครับครับเทไปเลยนะครับเมื่อเราเทเสร็จแล้วนะครับเราจะได้กลิ่นนะครับโอ้หอมมากๆเลยนะครับอ่าแป๊บเดียวนะครับละลายี่ตัวเองเร็วมากเลยเห็นไหมครับเห็นฟองนวลๆไหมครับตรงนี้ครับ ตงนี้นะครับเราไม่มีน้าตาลนะครับเราใช้ยาหวานแทนส่วนครีมเทียมก็เป็นน้ํามันลําข้าวั้ะเนี่ยคนที่เป็นเบาหวานความดันก็ทานได้ทานแล้วใจไม่สั่นเราเป็นอาราบิกาแท้นะครับจากสเปนเลยตรงนี้นะครับและที่สําคัญที่สุดเรามีออยอของเราด้วยนะครับแล้วก็กัมพูชาที่สําคัญก็คือสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับฉะนั้นมีออยอรับรองความปลอดภัยได้นะครับเรามาลองชิมดูนะครับเรื่องของรสชาติก่อนนะครับหอมกลุ่มกลมกล่อมนะครับ ต้องบอกว่าลงตัวสำหรับคอกาแฟนะครับต้องลองชิมดูนะครับเห็นไหมครับให้ทุกคนดูก่อนนะครับโอ้ยสุดยอดมากเลยครับกลิ่นตรงนี้นะครับแค่ชงยังไม่ได้ดื่มนะครับก็หอมกลิ่นฟุ้งแล้วนะครับเอาชิมดูรสชาตินี่หอมมากเลยนะครับกลิ่นก็คือพอเราไปแตะไปที่ลิ้นนะครับก็จะได้รับรสชาติเลยนะครับกลมกล่อมที่ลิ้นเรานะครับแล้วก็จะมีความหอมขึ้นมาที่จมูกเราเลยนะครับตรงนี้นะครับ อ่าผมเชื่อว่าเหมาะกับขอกําทุกท่านเลยนะครับที่สําหรับดูแลเรื่องของสุขภาพแต่ต้องบอกว่าทุกท่านที่มีปัญหาเรื่องของสายตาพ้ามัวมองไม่ชัดแสบปตาคันตาแพแสงเล่นโทรศัพท์นะครับไขข้อความนันบาหวานเนี่ยทานได้ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับใจไม่สั่นนะครับแล้วก็ที่สําคัญน้าตาลศนเปอร์เซนต์นะครับน้ำตาลศเปอร์เซนต์แล้วก็มีทั้งเจแล้วก็ฮาลานด้วยนะครับอ่านทักแชทด่วนเลยนะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดครับ